สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้ให้การต้อนรับคณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐอเมริกา หรือ CODEL ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล คณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐชุดนี้มีทั้งพรรคเดโมแครตและริพับลิกัน เดินทางมาเพื่อติดตามสถานการณ์ และย้ำความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐ รวมทั้งหารือประเด็นชายแดนไทยกัมพูชา และประเด็นเศรษฐกิจการลงทุน โดยมีกำหนดจะเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้ เพื่อตรวจพื้นที่ชายแดน และจะไปต่อที่ประเทศกัมพูชา นายภูมิธรรมเปิดเผยว่าทั้งสองพรรคแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ชายแดน พร้อมย้ำว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้เสนอบทบาทให้สหรัฐเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ซึ่งถือเป็นทิศทางที่ดี และไทยก็พร้อมยอมรับบทบาทดังกล่าว เช่นเดียวกับจีนและอาเซียน ที่สำคัญฝ่ายไทยได้ยืนยันกับสหรัฐว่าการตรวจพบล่าสุดเป็นทุ่นระเบิดใหม่ ที่กัมพูชานำมาลอบวางในเขตอธิปไตยของไทย ไม่ใช่ของเก่าตกค้าง โดยมีหลักฐานชัดเจน ขณะเดียวกันนายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เดินทางไปยังนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นต่อคณะอนุสัญญาออตตาวา นายภูมิธรรมย้ำว่าไทยจะต่อสู้ด้วยความจริง ไม่ใช้สงครามข่าวสาร และยังไม่มีการทบทวนบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยขอให้โฟกัสเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยก่อน ขณะที่การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ไทยกัมพูชา มีกำหนดจัดขึ้นวันที่ สิบ กันยายนนี้ ขอบคุณที่ติดตามข่าววันนี้อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดสรุปข่าวล่าสุดวันนี้ครับ